พุทธธรรมเป็นเรื่องของเหตุผล การอธิษฐานจะต้องได้รับการตอบสนองอย่างแน่นอน เราลองมาคิดดูว่า ทำไมเวลาเราอธิษฐานแล้วจึงได้รับผลตามที่เราปรารถนา พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐานแล้วได้รับการตอบสนองไว้ว่า แม้จะชี้ที่พื้นดินกว้างใหญ่แต่พลาดไปก็ตาม แม้จะมีผู้ผูกท้องฟ้าเข้าด้วยกันได้ก็ตาม แม้น้ำทะเลจะไม่ขึ้นไม่ลงก็ตาม แม้พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกก็ตาม เรื่องการอธิษฐานของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรไม่บรรลุผลสำเร็จนั้นไม่มีอย่างเด็ดขาด ปกติการชี้ไปยังผืนแผ่นดินแล้วไม่ถูกนั้นคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน การผูกท้องฟ้าเข้าด้วยกันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน จะไม่ให้เป็นการขึ้นลงของกระแสน้ำนั้นก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ดวงอาทิตย์ก็จะต้องขึ้นทางทิศตะวันออก จะให้ขึ้นทางทิศตะวันตกก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า การอธิษฐานของพวกเรานั้นจะต้องได้รับผลตอบสนองอย่างแน่นอน ยิ่งกว่าความเป็นจริงหรือกฎเกณฑ์ของจักรวาลซะอีก สิ่งสำคัญก็ขึ้นอยู่กับว่า เราซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ได้ปฏิบัติพุทธธรรมอย่างแท้จริงหรือเปล่า และขึ้นอยู่กับความศรัทธาของตัวเรา ผู้ซึ่งเป็นฝ่ายอธิษฐานด้วย อาจารย์โทดะ นายกสมาคมท่านที่สอง ได้อธิบายถึงเรื่องผลบุญของการศรัทธาให้พวกเราเข้าใจง่ายๆว่า ถ้าเราเคาะระฆังด้วยไม้จิ้มฟัน ด้วยตะเกียบ หรือด้วยไม้เคาะระฆัง เสียงที่ดังออกมาจะแตกต่างกัน ระฆังในใบเดียวกัน ถ้าเราตีแรงๆ เสียงก้องกังวานของระฆังก็จะดังชัดเจน ถ้าเราตีค่อยๆ เสียงที่ออกมาก็จะเบา โงฮอนซนก็เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับพลังศรัทธาและพลังปฏิบัติที่มีต่อโงฮอนซนว่าเข้มแข็งหรืออ่อนแอ ผลบุญที่ได้รับจากโงฮอนซนนั้นก็จะต่างกัน พุทธธรรมได้กล่าวถึงพลังทั้งสี่ พลังศรัทธา พลังปฏิบัติ พลังพุทธะ พลังธรรมะ ซึ่งเป็นพลังที่สำคัญที่จะทำให้คำอธิษฐานได้รับการตอบสนองและบรรลุพุทธภาวะได้ พลังศรัทธาคือ พลังความศรัทธาที่มีต่อโงฮอนซน พลังปฏิบัติคือ พลังการสวดไดโมคุ และพลังการเคลื่อนไหวในการเผยแผ่ธรรม เพื่อเพื่อนมนุษย์และเพื่อสังคม พลังพุทธะ คือ พระพุทธะได้ตั้งสัตยาธิษฐานที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ และอธิษฐานถึงความสำเร็จดังกล่าว พลังธรรมะ คือ บุญกุศลอันลึกซึ้งกว้างใหญ่ของธรรมมหัศจรรย์ กล่าวคือ เมื่อเราปลูกพลังศรัทธา และพลังปฏิบัติให้เข้มแข็งขึ้นมาแล้ว พลังพุทธะและพลังธรรมะที่ยิ่งใหญ่ก็จะปรากฏออกมา เมื่อมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งใหญ่ต่อโง่นซนว่า อธิษฐานแล้วจะไม่ได้รับการตอบสนองนั้น ไม่มีอย่างเด็ดขาด และขยันหมั่นเพียรในการสวดมนต์ทำวาระ สวดไดโมคุอย่างเข้มแข็งจริงจัง และทำการเคลื่อนไหวการเผยแผ่ธรรมไพศาลแล้ว ชีวิตโลกพุทธะที่อยู่ภายในตัวเราก็จะปรากฏออกมา การดำเนินชีวิตในความเป็นจริงของเรา ก็จะพบกับความสำเร็จได้ตามที่เราปรารถนา อันเป็นการแสดงออกถึงบุญกุศลที่เราได้รับ มีบางคนพูดว่า ได้สวดมนต์ทำวาระ แต่อธิษฐานแล้วไม่เห็นได้รับผลบุญตามที่อธิษฐานไว้เลย แต่เมื่อลองถามเขาดู จะพบว่ามีหลายคนที่คิดว่า เมื่ออธิษฐานแล้ว อย่างไรเสียก็จะได้เอง โดยลืมที่จะใช้ความพยายามด้วยตนเองในเรื่องที่เขาอธิษฐาน การศรัทธาที่อธิษฐานแล้วไม่ได้รับการตอบสนองนั้นไม่มี ในเวลาเดียวกัน พุทธธรรมเป็นเรื่องของเหตุผล หากไม่มีความพยายามที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตที่เป็นจริงของแต่ละคน ในการทำงาน หรือในการศึกษาเล่าเรียน แล้วคิดว่าจะได้มาง่ายๆ เพราะเราได้อธิษฐานแล้ว นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ด้วยความพยายามของเราต่างหาก จึงจะทำให้เราได้รับผลสำเร็จ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การอธิษฐานนั้นเป็นเสมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีบางกรณีที่เราพบว่า ในเวลานั้นเราไม่ได้รับผลที่เราปรารถนา แต่ภายหลังจากนั้นกลับพบว่า การที่ไม่ได้รับนั้นมันกลายเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา สิ่งนี้ก็คือผลบุญของความศรัทธาเช่นกัน